โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้บทเรียนออนไลน์นะครับ ครูชื่อครูธนากรทิพรัตน์ครูสอนรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียนรู้ชีวิตโควิด -19 เรื่องการทำหน้ากากอนามัยด้วยตัวเองครับ นักเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ นักเรียนคงจะได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งเชื้อโรคตัวนี้จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบรุนแรง จนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เชื้อไวรัสตัวนี้นะครับจะแพร่กระจายจากคนสู่คน จากการไอ จาม หรือการสัมผัสสารคัดหลั่งของคนที่ป่วยนะครับ ดังนั้นเราควรดูแลตัวเอง เพื่อให้ร่างกายห่างไกลจากเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้นะครับ โดยมีวิธีการป้องกันตัวเองเบื้องต้น นั่นก็คือการล้างมือให้บ่อยๆ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด และเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ จะติดต่อผ่านทางลมหายใจ สารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลายนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนควรใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเอง ซึ่งหน้ากากอนามัยที่เราใช้ตอนนี้นะครับ มีหลากหลายรูปแบบเลย แต่วันนี้นะครับเราจะมาทำหน้ากากอนามัยใช้เอง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและทำง่ายด้วยตัวเองนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในการทำหน้ากากอนามัยครั้งนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ 1. เศษผ้านะครับ เราสามารถใช้เศษผ้านะครับที่เหลือใช้แล้วนะครับ หรือว่าผ้าเช็ดหน้านะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นำมาทำหน้ากากอนามัยในครั้งนี้ได้นะครับ 2. นะครับกรรไกรนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่ยังใช้กรรไกรยังไม่ชำนาญนะครับ ก็รบกวนทางผู้ปกครองนะครับ ช่วยตัดให้นักเรียนด้วยนะครับ 3นะครับ ยางยืดนะครับหรือว่ายางรัดขนาดใหญ่นะครับซึ่งยางยืดนะครับเราสามารถหาได้จากเสื้อเก่าๆหรือว่ากางเกงเก่าๆนะครับหรือว่าถ้าเราจะใช้เป็น ยางรัดนะครับก็จะใช้เป็นยางรัดขนาดใหญ่นะครับเราจะใช้จำนวน2เส้นนะครับในการทำหน้ากากอนามัยในครั้งนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการทำหน้ากากอนามัยนะครับแบบผ้านะครับใช้เองด้วยวิธีการง่ายๆดังนี้นะครับ เรามาดูขั้นตอนในการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า เลยนะครับเราจะวางผ้านะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดย ขนาดผ้านะครับจะอยู่ที่30 เซนนะครับขนาดความกว้างความยาวจะอยู่ที่60 เซน เราจะวางผ้าไว้ในแนวนอนก็คือให้แนวยาวนะครับขนานกับตัวเรา ส่วนแนวตั้งหรือว่าแนวที่สั้นนะครับจะอยู่ตั้งฉากกับตัวเรานะครับวางผ้าให้ขนานกับโต๊ะนะครับ แล้วก็ พับผ้าที่อยู่ด้านบนนะครับที่อยู่นอกตัวเรานะครับพับเข้ามาหาตัวเรา โดยให้มุมผ้าด้านบน นะครับ ให้มุมมันชนกัน ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ขั้นตอนที่2ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือพับผ้าที่อยู่นอกตัวเรานะครับจับมุมซ้าย ด้านบนนะครับแล้วก็มุมขวาด้านบน พับเข้ามาหาตัวเราเหมือนขั้นตอนแรกนะครับ แล้วจับปลายด้านซ้ายที่อยู่ด้านบนนะครับ ให้สนิท กับมุมด้านล่างด้านขวาก็เหมือนกันนะครับนักเรียนจับมุมที่อยู่ด้านบนนะครับให้สนิท กับปลายผ้า มุมข้างล่างนะครับ เราก็จะได้รูปได้ผ้าเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีความกว้างลดลงมาจากความกว้างของอันแรกนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ปลายผ้านะครับสอดเข้าไปใน ยางยืดของเรานะครับโดยให้ ปมยางยืดนะครับอยู่ด้านบนของผ้า นะครับสวมด้านซ้ายเสร็จแล้วเราก็สวมด้านขวานะครับ ใช้ปลายผ้าสวมเข้าไปนะครับ ให้ปมยางยืดอยู่ข้างบนผ้าเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ กระดาษ A4 นะครับ ใช้เป็นตัวช่วยในการวัดผ้า นั่นก็คือ ให้ปลายผ้านะครับ สนิทกับขอบกระดาษ A4 ใช้ด้านกว้างนะครับ กระดาษ A4 เราจะใช้ด้านกว้างนะครับ ให้ปลายผ้ากับกระดาษ A4 สนิทกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนนะครับ ยางยืด ให้เท่ากับกระดาษ A4 นะครับ เพราะฉะนั้นความกว้างความยาวนะครับของหน้ากากเรานะครับ ก็จะมีความยาวเท่ากับความกว้างของกระดาษ A4 นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ตัวช่วยอีกอันนึงนั่นก็คือคลิปหนีบกระดาษนะครับ เราก็หนีบไว้ เสียบไว้เพื่อไม่ให้ ผ้ากับกระดาษเลื่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ พับเข้ามา พับจากด้านซ้ายนะครับ ที่มีกระดาษพับเข้ามาหาผ้าที่เหลือนะครับ พับเข้ามา หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนนะครับ เลื่อน ยางยืดนะครับที่อยู่ด้านขวามือนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นที่2เลื่อนให้มาชิดกระดาษนะครับ ชิดกระดาษ A4 เลย เลื่อนเข้ามานะครับ เมื่อเลื่อนเสร็จนะครับ เราก็ พับผ้านะครับที่มีกระดาษ A4 อยู่นะครับ พับไปอีกรอบหนึ่ง พับไปหาผ้าที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ เอามือ รีดให้เรียบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆนะครับ ดึงกระดาษ A4 ออกนะครับ ดึงออกด้านบนนะฮะ ค่อยๆดึงออก ลืมไปเราลืมเอาคลิปออกนะครับโรงเรียนเราต้องเอาคลิปออกด้วยนะครับ ไม่งั้นเราดึงออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ เลื่อนออกนะครับ เลื่อนออก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพลิกนะครับ พลิกหน้ากากของเรานะครับพลิกจากด้านบนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปลายผ้าที่อยู่ด้านบนนะครับ สอดเข้าไปนะครับ ด้านล่างมันจะมีผ้าซ้อนกันอยู่ เราก็ใช้ปลายผ้าที่อยู่ด้านบน สอดเข้าไปตรงกลางนะครับ สอดเข้าไป สอดผ้าข้างล่างนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดผ้า เราก็จะได้แล้วนะครับ หน้ากากอนามัยนะครับ ต่อไปวิธีการใส่นะครับนักเรียน เราก็ สอดห่วงนะครับ เกี่ยวกับหูทั้งสองข้างของเรานะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ผ้าที่อยู่ด้านในนะครับ ดึงขึ้นแล้วก็ผ้าที่อยู่ด้านล่างดึงลงนะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราใช้เสร็จแล้วก็ถอดออกนะครับ สามารถนำไปซักแล้วก็กลับมาใช้ซ้ำได้นะครับ เห็นไหมครับนักเรียนเศษผ้าที่เหลืออยู่นะครับ เราสามารถนำมาทำประโยชน์ได้นะครับ สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นหน้ากากอนามัยแบบใช้เองได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสารของโรงเรียนได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียน www.cmblind.ac.th YouTube Channel ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ Facebook ของโรงเรียน CM Blind
สามัคคีสมศักดิ์ศรีที่ตระการ เอกโอฬารสัญลักษณ์ล้านนาไทย ด้วยดวงจิตเป็นกุศลผลบุญ ท่านช่วยหนุนการุณาปราณีให้ เมตตาหลั่งดังสายฝนชุ่มชื่น